น่าทานอิหม่ามชาฟีอีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮูพี่น้องบอกว่าตอลาบุลอิลมีอัฟฎอลุมินศอลาตินนาฟิละ การศึกษาหาวิชาความรู้พี่น้องครับ ดีเลิศกว่าละหมาดสุนัต บางคนเน้นละหมาดสุนัตพี่น้องแต่ไม่ได้ศึกษาหาวิชาความรู้ ถ้าหากว่า เราเน้นที่เพียงการกระทำพี่น้องครับกลัวว่า ถ้าเราไม่ศึกษาด้วยเนี่ย อาจจะเป็นการกระทำที่น่าไม่ถูกต้อง วะกอไลซาบะดัลฟารีดอ อิหม่ามชาฟีอีบอกว่าไม่มีแล้วหลังจากของฟัดดูพี่น้อง อัฟดอลมิงตอลบิลอิลมี ที่จะให้เลื่อเลิศประเสริฐกว่าการศึกษาเราเรียนแสวงหาวิชาความรู้ศาสนานะ แสดงว่าการตอลบุลอิลมีศึกษาหาวิชาความรู้พี่น้อง เป็นสิ่งที่ประเสริฐมีผลบุญคุณค่ามากรองลงมาจากการกระทำของ นะฟัรดู นะ แต่พันนี้ลาวพี่น้องก็รำเรียนกันสมัยปัจจุบันนี่ มันมีหลายๆเจตนารมณ์มีหลายๆก่อสดพี่น้อง บางคนไปเรียนเหมือนกันกาว่าแต่เดี๋ยวนี้ฉันเปิดฟังคลิปโบเลวนี่หลับให้คมเนี่ยมานั่งรานำจ้าแต่เดี๋ยวทุกเลยคนนั้นนั่นอ่า อย่างเหมือนกันล่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าหากพี่น้องศึกษาเราเรียนนะวิชาความรู้สิ่งที่สำคัญพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนว่า มังตอละบัลอิลมะนบีว่าใครก็ตามที่ศึกษาหาวิชาความรู้ ที่ได้ร่ำเรียนได้หาข้อมูลพี่น้อง ลิยูฟาคีรอนอุลามา เพื่อไว้โชว์ไว้โอ้อวดผู้รู้ไว้โชว์ตัวอิหมัมไว้โชว์ตัวครูว่าเราก็รู้เหมือนกัน เล่ตัวอิหมัมมันอาลิมเร่งนะเล่ตัวครูมันรู้เราก็หาความรู้ก็กันเดี๋ยวก็ไม่ความว่าโอ้เราก็รู้เหมือนกันเลย เนี่ย เล่งทุกเหมือนกันพี่น้อง อันหนึ่ง เอาลิยูมาริยาบิฮิสซุฟะฮะ หรือว่าที่คนนั้นได้ศึกษาหาวิชาความรู้นี่ เพื่อไหวเที่ยงกับบรรดาซูฟาฮะไหวทกเที่ยงกับบรรดาอรังยังโบโดโบโด คนที่อย่าให้ยุฮาละคนที่ไม่รู้ไม่รู้ไม่ความว่าเออแต่เดี๋ยวพบกันเลยรบหลังกับจานนี่หลับมาเรียบร้อยแล้วไม่ความว่า อืม เที่ยงมันไม่อ่อนนะมันสักที่หนึ่งนะดานนี้ไปหลับมาเอิญพี่น้องศึกษาหาวิชาความรู้มาเนี่ยเจตนารมณ์เพื่อที่จะเอาชนะ สามเอาลิยัสริฟาบิฮีวุจูฮันนัสอิลัยฮิ หรือว่าศึกษาวิชาความรู้พี่น้อง เพื่อต้องการให้ได้หน้าตาในสังคม เพื่อให้เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายได้ พินนามายังเขาไม้ฟามว่า พูดกันภาษาบ้านเราว่าให้มีนามีตาในสังคม ทั้งหมดนี้พี่น้องครับถ้าหากเราขอสดเจตนาดังกล่าว ท่านนบีบอกว่าอัดคอละฮุลลอฮุนนาร์แน่นอนคนดังกล่าวนี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะจะให้เขาเข้าไปสู่ไฟนรกของพระองค์นะถ้าหากว่า ตายไปในสภาพที่นะไม่มีการ เตาบาตพี่น้องไม่มีการอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์